เริ่มต้นช่วงนี้ด้วยข่าวที่สลดนิดนึงนะคะสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะบริเวณชายฝั่งทะเลค่ะปรากฏว่าพบวาฬบรูด้านะคะขนาดใหญ่เลยความยาว สิบห้า เมตรนะคะเกยตื้นอยู่บนโขดหินนะคะและพบว่ามีบาดแผลทั้งตัวชาวประมงที่ไปพบเห็นนะคะพยายามที่จะช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าช่วยไม่ทันทำให้วาฬบรูด้าตัวนี้นะคะเสียชีวิตลงค่ะโดยมีการคาดการณ์นะคะว่าอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการตามกินลูกปลานะคะจนมาติดอยู่บนฝั่งนะคะแล้วน้ำทะเลก็ลดลงทำให้ไม่สามารถกลับเข้าไปในท้องทะเลได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
โดยผู้สื่อข่าวค่ะรายงานว่าเจ้าหน้าที่ศรชลสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งจากนายธีรพงษ์ทองมากชาวประมงพื้นบ้านพบวาฬบรูด้าขนาดใหญ่เกยตื้นบริเวณโขดหินชายทะเลเกาะพะลวยหมู่ที่หกตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ศรชลได้ประสานให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและกรมประมงเพื่อเข้าตรวจสอบสาเหตุแต่ที่เกิดเหตุค่ะซึ่งอยู่กลางทะเลและระยะทางไกลค่ะ
ค่ะโดยในเรื่องนี้นายธีรพงศ์ได้แจ้งนะคะว่าระหว่างนำเรือประมงหางยาวออกไปจับปลาได้พบวาฬบรูด้าตัวใหญ่ความยาวประมาณ สิบห้า เมตร น้ำหนักกว่า หนึ่ง ตันติดค้างเกยตื้นบนโขดหินกำลังดิ้นทุรนทุรายให้หลุดออกจากโขดหินจนมีบาดแผลถูกหินบาดผิวหนังทั่วลำตัวแล้วก็มีเลือดไหลนะคะน้ำทะเลบริเวณนั้นก็เป็นสีแดงค่ะจึงเรียกเรือประมงพื้นบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาช่วยเหลือแต่เนื่องจากน้ำทะเลลดลงเหลือระดับเข่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรจึงช่วยกันใช้ไม้ไผ่งัดกลางลำตัวและก็กลางลำตัวปลาเพื่อที่จะให้ปลาวาฬนั้นหลุดออกนะคะแต่ก็ทำได้ยากลำบากเนื่องจากวาฬบรูด้านั้นมีตัวใหญ่แล้วก็น้ำหนักมากด้วยต่อมาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองก็เดินทางมาตรวจสอบพบว่าปลาวาฬนี้ดิ้นจนหางหัก
ค่ะ อืม
และเสียชีวิตแล้วเบื้องต้นก็คาดว่าวาฬตัวดังกล่าวว่ายน้ำตามมากินฝูงลูกปลาตัวเล็กๆตามธรรมชาตินะคะแล้วก็ติดเกยตื้นที่โขดหินจนน้ำทะเลลดลงเรื่อยๆจนดิ้นตัวเองเนี่ยออกมาไม่ได้ในที่สุดก็เสียชีวิตอย่างที่เห็นค่ะ
อืมทรัพยากรทางทะเลต้องสูญเสียนะคะวาฬบรูด้าขนาดใหญ่ซึ่งควรค่าแก่อนุรักษ์ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ